ค่ะสำหรับบทแรกนะคะของวิชาการศึกษางานหรือ WorkStudy นะคะบทที่1นะคะจะเป็นในหัวข้อเรื่องของการเพิ่มผลผลิตหรือเราเรียกว่าเป็น productivity นะคะโดยเนื้อหาสำหรับบทนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันก็คือความหมายในส่วนของอัตราผลผลิตนะคะประเภทของอัตราผลผลิตและก็ประเภทของการเพิ่มผลผลิต เนาะ สำหรับการศึกษางานนะคะการศึกษางานนะคะคืออะไรการศึกษางานก็คือเป็นเทคนิคของการวิเคราะห์ขั้นการปฏิบัติงานอย่างถี่ถ้วนนะคะ จะเป็นในลักษณะของการนำวิธีการปฏิบัติงานหรือการทำงานขั้นตอนในกระบวนการทำงานนะคะนำมาวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เพื่ออะไรนะคะเพื่อเป็นการลดงานที่ด้อยประสิทธิภาพลงนะคะโดยเราจะทำการออกแบบวิธีการทำงานที่เหมาะสมนะคะทำยังไงให้การทำงานตรงนี้มีประสิทธิภาพและดีที่สุดได้ผลงานออกมาดีที่สุดนะคะและเป็นการกำหนดให้เป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานเมื่อเราทำการออกแบบการทำงานที่เราคิดว่ามันดีที่สุดมีประสิทธิภาพดีที่สุดแล้วนะคะเราก็จะนำวิธีการทำงานที่เราได้ทำการออกแบบไว้เนี่ยนะคะนำมากำหนดเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงานถัดไปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นความหมายของการศึกษางานนะคะ ถัดไปนะคะอัตราผลผลิตหรือ productivity คืออะไร อัตราผลผลิตนะคะอัตราผลผลิตก็คือความสามารถในการผลิตนะคะนั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการผลิตมากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนการเพิ่มผลผลิตคืออะไรการเพิ่มผลผลิตก็คือประสิทธิภาพในระบบการผลิตนะคะ ยิ่ง ประสิทธิภาพดีเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้ระบบการผลิตของเราที่ผลิตออกมานะคะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะโดยผลิตภาพวัดยังไงนะคะผลิตภาพเราจะวัดจากผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตที่ได้นะคะเราเรียกว่าเป็นตัว output นะคะหารด้วยทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตที่เราเรียกว่าเป็น output ทีเนี้ย output คืออะไร input คืออะไรเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันนะคะแต่ให้เรารู้ว่าสำหรับการวัดผลในเรื่องของผลิตภาพนะคะเราจะวัดจากหาได้จากอัตราส่วนนะคะเพราะเราเข้าใจเนาะอัตราส่วนก็คืออะไรหารด้วยอะไรนะคะเราจะวัดจาก output หารด้วย input นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เกริ่นไปแล้วว่า อัตราผลผลิตการวัด วัดผลิตภาพตัวนี้นะคะ วัดจาก output หารด้วย input นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตที่มันได้ออกมาจากกระบวนการผลิตของเรานะคะ หารด้วยทรัพยากรที่ใช้ในการผลิต input ก็คือตัวที่เราใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปก่อนที่ จะมีผลผลิตออกมานะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้ให้เรามองในลักษณะของกรณีการทำกับข้าว ให้เราพิจารณาในเรื่องของกรณีของการทำกับข้าวนะคะ input เนี่ยหมายความว่าเราจะใช้อะไรสำหรับการทำกับข้าวบ้าง ใส่เข้าไปเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้าง input ก็คือ หลักๆแล้วนะคะก็คือ material นะคะ material ก็คือวัตถุดิบนะคะทำกับข้าวเราก็ต้องมีพวกวัตถุดิบ กุ้งหอยปูปลาผักนะคะเครื่องปรุงนะคะ man ก็คือคนต้องมีคนนะคะต้องมีคนที่ทำหน้าที่ในการปฏิบัติ machine MC ก็คือ machine machine คือเครื่องจักร เครื่องจักรถ้าเป็นในกรณีของการทำอาหารนะคะก็อาจจะเป็นพวกเตาเห็นไหมคะเตาอบเตาปิ้งเตาย่างเตาแก๊สเตาต่างๆนะคะส่วน management คืออะไร management คือการจัดการนะคะเราต้องมีการคิดก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำเมนูอะไร แล้วเมนูที่เราจะทำเนี่ยเฮ้ยมันต้องทำยังไง 1 2 3 4 เราต้องรู้วิธีในการทำกับข้าวแล้วว่าสมมติเราจะทำแกงเขียวหวานเราก็ต้องรู้แล้วว่าแกงเขียวหวานใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ขั้นตอนในการทำแกงเขียวหวานเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้องหั่นมะเขือยังไงนะคะต้องตำพริกแกงยังไงต้องคั่วยังไงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ time ก็คือเวลา เวลาหมายความว่าเราก็ต้องคิดวางแผนแล้วว่า สำหรับการทำแกงเขียวหวานเนี่ยเราจะใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ไม่ใช่ ใช้เวลาทำครึ่งวันอย่างเงี้ยกว่าจะได้กินก็ตอนเย็นอย่างนี้เนาะอันนี้ คือก็เป็นการวางแผนในเรื่องของเวลานะคะ information ก็คือข่าวสารข้อมูลนะคะเราก็ต้องมีข้อมูลแล้วแหละว่าเอ๊ะเราจะแบบ ใช้สูตรไหนดีนะคะหรืออาจจะไปหาสูตรจาก YouTube หาสูตรจากในอินเทอร์เน็ตนะคะอะไรพวกนี้หาสูตรจากพวกแบบเพจดังๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ information ทั้งหมดที่อาจารย์กำลังพูดมาทั้งหมดตรงนี้มันคือ input นะคะ เอาข้อมูลทั้งหมดเวลาทั้งหมดการจัดการเครื่องจักรคนวัตถุดิบพวกนี้ <coughs> เอามารวมกันเสร็จแล้วเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่า process process ก็คือกระบวนการทำงานว่าเฮ้ยเราเอาพวกนี้ค่ะเราเอา material man machine management time information พวกนี้เอามารวมกันก็คือเป็นวิธีกระบวนการทำกับข้าวของเราถ้ายกตัวอย่างกรณีการศึกษาของการทำกับข้าวนะคะ ใส่มะนาวเมื่อไรทำยังไงจะต้องใช้เตาแบบไหนใช้ ใช้วัตถุดิบอะไรใส่ลงไปเมื่อไหร่ อย่างเงี้ย สุดท้ายคำว่า output เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเป็น service หรือ product product ก็คือผลิตภัณฑ์ service ก็คือบริการนะคะ ก็อาจจะออกมาในรูปแบบของ ถ้าเราทำกับข้าวก็ออกมาอยู่ในรูปแบบของแกงเขียวหวาน1ถ้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละนะคะ ก็คือ การพิจารณาในเรื่องของอัตราผลผลิตนะคะ input ใส่อะไรเข้าไป output ได้อะไรออกมา process ก็คือ ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เนาะจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ input ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย แล้ว output ที่ได้ออกมา แน่นอนว่ายิ่งเราใส่ input น้อยๆ ก็คือใช้วัตถุดิบน้อยๆ ราคาถูกๆ ใช้เครื่องจักรน้อยๆ นะคะ หรือใช้เวลาในการทำน้อยๆ แบบนี้แล้วได้ output ก็คือได้ปริมาณของแกงเขียวหวานออกมาที่มีรสชาติอร่อย มีคุณภาพ หน้าตาน่ากิน ได้ออกมาปริมาณมาก แบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ output ที่เราต้องการอยากได้ ใส่ input ไปน้อยๆ เพื่อให้ได้ output ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด นะคะ ถัดไปคำว่าประสิทธิภาพกับประสิทธิผลคืออะไรนะคะ ประสิทธิภาพหมายถึงการดำเนินการอย่างประหยัดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา แต่อาจไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี เหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะคำว่าประสิทธิภาพเมื่อกี้ดำเนินการอย่างประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าใส่วัตถุดิบไป น้อยๆสิใช้เครื่องจักรที่ไม่ต้องดีอะไรมาก ใช้เตาปกติธรรมดาเนี่ยแหละ เตาแก๊สธรรมดา นะคะ ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ แต่ว่า ในส่วนของตัว input นะคะถ้าเป็น ประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเป็นประสิทธิภาพก็คือเป็นการดำเนินการอย่างประหยัดคุ้มค่า คุ้มราคานะคะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ประหยัดเงินมากที่สุดนะคะ แล้วก็ คุ้มเวลานะคะ คุ้มเวลาด้วยก็คือใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะคะ อันเนี้ยมันอาจจะทำให้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยผลิตออกมาแล้วอาจจะได้ประสิทธิภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีนัก นี่คือประสิทธิภาพนะคะ ใช้ประหยัดก็จริง ใช้คุ้มค่าคุ้มเวลาใช้เวลาน้อยก็จริง แต่อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่คำว่าประสิทธิผลหมายถึงอะไรก็คือเป็นการดำเนินการได้ผลลัพธ์ที่ดีมีประโยชน์ แต่อาจจะไม่ประหยัด คำว่าประสิทธิผลนะคำว่าประสิทธิผลนะคะ ประสิทธิผลหมายความว่าสิ่งที่ได้ออกมา output ที่ได้ออกมาเนี่ย ได้อาหารจานเลิศเลย ได้แกงเขียวหวานที่มีหน้าตาที่น่าทาน น่ากิน อร่อยนะคะ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ แต่ว่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพมันก็ต้องมาคู่กับอะไรคะ ราคาแพงใช่ไหมคะ หายากราคาแพงนะคะ หรืออาจจะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเคี่ยวหรือตุ๋นไก่ที่ใช้ในการทำแกงเขียวหวานเนี่ยคือต้องตุ๋นเวลานานต้องใช้เวลานานเพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยเปื่อยแล้วก็นุ่มอย่างเงี้ยค่ะอาจจะใช้เวลาไม่คุ้มค่าเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้มาคือ มีประสิทธิผลนะคะมีประสิทธิผลที่ดีเป็นการดำเนินการได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้อันนี้คือเป็นความแตกต่างระหว่างประสิทธิภาพกับประสิทธิผลนะคะ